สวัสดีครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จะเป็นการเฉลยแบบฝึกหัดท้ายบทนะครับ เรื่องความสัมพันธ์และฟังก์ชัน ข้อ 15-17 ทุกข้อย่อยนะครับ โจทย์แบบฝึกหัดนำมาจากหนังสือเรียนสสวทชั้นม.4 เล่ม 2 นะครับสำหรับข้อ 1-14 เนี่ยผมได้เฉลยไว้แล้วในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ใครยังไม่ได้ดูก็สามารถดูย้อนหลังได้นะครับ ผมจะใส่ลิงก์ไว้ในคำบรรยายใต้วิดีโอนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเริ่มการเฉลยที่ข้อ 15 นะครับ โจทย์ข้อ 15 นะครับ จากกราฟของฟังก์ชันที่กำหนดให้ จงหาช่วงที่ฟังก์ชันเป็นฟังก์ชันเพิ่ม และช่วงที่ฟังก์ชันเป็นฟังก์ชันลดนะครับเขาก็ให้รูปมาตามนี้ อันนี้ผมถ่ายรูปมาจากในหนังสือนะครับ มันอาจจะเปรียบไม่ชัดเหมือนในหนังสือนะ เพราะว่า ถ่ายรูปมานะครับ โอเค ก็ มาดูข้อแรกเลยนะครับ ถ้าเราดูตรงนี้เนี่ย อันนี้มันพุ่งลงเนี่ยก็คือเป็นฟังก์ชันลด จากนั้นมันก็เป็นฟังก์ชันเพิ่มนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันลด ดังนั้นอย่างเช่นข้อ 1 นะครับ เราก็จะตอบตามนี้ว่า เป็น ฟังก์ชัน เพิ่ม บนช่วงไหนบ้าง กับเป็นฟังก์ชันลดบนช่วงไหนบ้างนะ มีอะไรบ้างนะ ตอนแรกเป็นฟังก์ชันลดนะครับตั้งแต่-3นะครับ จนถึง-1ต่อมานะครับก็จะเป็นฟังก์ชันเพิ่มตั้งแต่ตรงนี้นะครับ เพิ่มไปปึ๊บจนถึง x ไปตรงนี้ ซึ่งก็คือ-1นะครับ จนถึง 2ต่อมานะครับ ตั้งแต่ x เป็น 2 3 4 นะครับ 2 ถึง 4 เนี่ยเป็นฟังก์ชันลดนะครับ อย่าไปยูเนียนนะครับ เวลาตอบฟังก์ชันเพิ่มฟังก์ชันลดแต่ละช่วงก็ตอบแยกทีละช่วงไปเลยนะครับ นี่ก็เสร็จข้อแรกนะครับ ต่อไปมาดูข้อ 2 นะครับ ข้อ 2 ขอเขียนย่อๆนะครับ ว่าเพิ่มบนไหนลดบนไหนแล้วกันนะครับ อย่างนี้ นะ ก็คือจริงๆก็คือก๊อปคำนี้นะครับ ว่าข้อ 2 เนี่ย เป็นฟังก์ชันเพิ่มบนช่วงไหนนะครับ แล้วก็เป็นฟังก์ชันลดบนช่วงไหนก็คือขอย่อแค่นี้แล้วกันนะ ว่าข้อ 2 เนี่ย เป็นฟังก์ชันลดบนช่วงไหนบ้าง เดี๋ยวผมจะเอามาใส่ตรงนี้ อย่างแรกนะครับ อันนี้เพิ่มนะครับ ตั้งแต่ x เป็น-3ถึง-2เป็นเพิ่ม จากนั้นนะครับ-2มาถึง-1เนี่ย ฟังก์ชันมันลดลงมานะครับ ต่อมาครับ จาก-1ไป1เนาะ มันเพิ่มอย่างนี้นะครับ จากนั้นนะครับ ตรงนี้มัน ตรงนี้คิดว่าเป็นจุดทึบนะตามรูปแล้วตรงนี้เป็นจุดโปร่งดังนั้นเดี๋ยวพอเราตอบ สำหรับช่วงนี้เนี่ยเราก็จะใส่เป็นช่วงเปิดตรงนี้นะครับแล้วก็ปิดตรงนี้อันนี้มันเป็น x เป็น 1 นี่ x เป็น 2 นะครับดังนั้นก็จะเป็นช่วงเปิด 1 ปิด 2 นะครับที่เป็นฟังก์ชันเพิ่มนะครับ แบบนี้ นะก็คือเพิ่มตรงนี้นะครับแล้วก็มาเริ่มใหม่ตรงนี้ก็เป็นฟังก์ชันเพิ่มอีกแต่ว่าอย่าไปตอบรวมกันนะครับเพราะมันกราฟมันก็แตกจากกันแล้วมันตอบรวมกันไม่ได้แล้วครับ ไม่งั้นเดี๋ยวคำตอบผิดนะเพราะถ้าเราตอบรวมกันอย่างนี้เลยเนี่ยมันไม่ใช่ฟังก์ชันเพิ่มแล้วนะเพราะมันขึ้นมาเรื่อยๆแล้วมันก็ลงมาตรงนี้ไปแล้วนะดังนั้นถ้าตอบรวมกันไม่ใช่ฟังก์ชันเพิ่มแต่ว่ามันเพิ่มบนช่วงนี้แล้วก็เพิ่มบนช่วงนี้นะครับ โอเคต่อมาครับจาก x เป็น 2 ไปถึง 3 เนี่ยค่า y มันก็ลดลงมาเรื่อยๆตรงนี้นะครับดังนั้นก็จะเป็นช่วงปิด 2 ถึง 3 เนี่ยที่เป็นฟังก์ชันลดนะครับ ต่อมานะครับ x เป็น 3 ถึง 4 นะมันก็เพิ่มขึ้นมาตรงนี้ตรงนี้เข้าใจว่าเป็นจุดโปร่งนะครับดังนั้นเราก็จะเป็นเปิดตรงนี้นะตอนตอบช่วงก็จะเป็นปิดที่ 3 นะครับแล้วเปิดที่ 4 เป็นฟังก์ชันเพิ่มขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ก็เสร็จข้อ 2 นะครับตรวจอีกทีนะครับ มี -3 ไป -2 นะครับแล้วก็ -1 ไป 1 นะครับแล้วก็จาก 1 ไป 2 นะครับอันนี้นี่ช่วงเปิดนะครับผมเขียนไม่ชัดนะอันนี้ช่วงเปิดนะครับโค้งๆอย่างนะ แล้วก็มี 3 ไป 4 นะแล้วก็ 4 ตรงนี้เปิดนะครับปิด 3 เปิด 4อย่าลืมว่านี้เปิดนะครับ เขียนยาวๆแล้วกันเนาะจะได้เห็นได้ชัดว่าผมโค้งอย่างนี้นะครับ ต่อไปลดนะครับก็จะมีตรงที่ -2 ไป -1 ตรงนี้นะครับแล้วก็มีตรง 2 ไป 3 นะครับตรงนี้ก็ครบเรียบร้อยต่อไปมาดูข้อ 3 นะครับเหมือนเดิมนะครับขอเขียนเป็น ย่อๆอย่างนี้นะครับไม่ใช่สัญลักษณ์แบบมาตรฐานนะอันนี้ผมเขียนเพื่อความประหยัดเวลาเฉยถ้าเกิดว่าจะส่งการบ้านส่งข้อสอบก็เขียนภาษาไทยเต็มๆอย่างนี้นะว่าเป็นฟังก์ชันเพิ่มบนช่วงไหนนะครับแล้วก็เป็นฟังก์ชันลดบนช่วงไหนต่อไปมาดูข้อ 3 นะครับ อันนี้ตรงนี้คิดว่าน่าจะเป็นจุดโปร่งดังนั้นเราก็จะเป็นช่วงเปิด -3 นะครับจนถึง -2 -1 -3 ถึง -1 นะครับที่เป็นฟังก์ชันเพิ่ม อันนี้เปิดนะครับเปิด -3 ไปถึง 1 นะครับ ต่อมามันก็เพิ่มอีกนะครับแต่ตั้งแต่ 1 จนถึง 0 เนี่ยนะครับแต่เป็นเปิดตรงนี้และปิดตรงนี้นะครับ ต่อไปนะครับ จากตรงนี้นะครับ มันเป็นฟังก์ชันลดตั้งแต่ x เป็น 0 1 อันนี้ 1 2 อันนี้อ๋อ2ตรงนี้นะ ดังนั้นแสดงว่าตั้งแต่ 0 ลงมาเรื่อยๆนะ จนถึงx เป็น 0 ถึง 2 y มันลดลงมาอย่างนี้นะครับ ดังนั้นเป็นฟังก์ชันลดบน 0 2 อย่างนี้ เข้าใจว่าตรงนี้ช่วงเปิดนะครับ เพราะว่ามันเป็นจุดโปร่งตรงเลข 2 นะครับ เขียนโค้งๆนะ เดี๋ยว มองไม่เห็น ว่าตรงนี้คิดว่าเป็นเปิดเนาะนะมันเป็นจุดโปร่งนั้นก็จะเป็นช่วงปิดที่ 0 เปิดที่ 2 นะครับ ที่เป็นฟังก์ชันลด ต่อมานะครับจาก 2 3 4 นะ x จาก 2 ไป 4 เนี่ยนะครับ y เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นอย่างนี้ นะครับช่วงเปิดนะครับ เขียนแล้วเธอนิดนึงนะครับจะบอกว่ามันเป็นเปิดนะ โอเคก็น่าจะครบแล้วนะ ขอเช็คอีกรอบนะครับ ฟังก์ชันเพิ่มตรงลบ3ลบ1ลบ3ลบ2ลบ1นะครับ ตรงนี้แล้วก็มีลบ1ไป0ตรงนี้นะครับ แล้วก็2 3 4 2ไป4ตรงนี้นะครับ มีเปิดปิดแล้วก็ เปิดปิดนะครับ แล้วก็เปิดเปิดตรงนี้ จากนั้นตรงลดตรงนี้นะครับ ปิด0เปิด2โอเคครบแล้ว ต่อไปมาดูข้อ4นะครับ ข้อ 4 ตอนแรกมันก็เพิ่มขึ้นมาก่อนอย่างนี้นะครับ แล้วก็ลด แล้วก็เพิ่ม แล้วก็เพิ่มนะครับ โอเค ก็ เพิ่มบนช่วงเปิดลบ3ถึง0นะครับ x ไปลบ3ถึง0เนี่ย y มันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นตรงนี้ แล้วตรงนี้เข้าใจว่าเป็นจุดโปร่งนะ ผมก็เลยเปิดตรงนี้นะครับ แล้วตรงนี้เป็น มันปิดตรงนี้ละ จุดทึบๆอย่างนี้ก็เป็นช่วงปิด ต่อมาครับก็ลดลงมาอย่างนี้นะครับ เมื่อ x วิ่งจาก 0 ไป 1 เนี่ย y มันก็ลดลงมา แล้วตรงนี้เป็นเปิดนะครับ เอ๊ะเข้าใจว่าตรงนี้ปิดนะ อันนี้ปิดแล้วนี่เปิด โอเค อันนั้นก็เป็นเปิดที่ 0 นะครับ แล้วก็ปิดที่ 1 จากนั้นนะครับ มันก็เปิดที่ 1 แล้วก็เพิ่มไปเรื่อยๆ แล้วก็ยังเพิ่มต่อนะครับ ไม่ยังต่อเนื่องกันอยู่เนี่ย ดังนั้นอันนี้เราไม่ได้ต้องแยกช่วงนะครับ เราก็ตอบตั้งแต่ 1 จนถึง 3 ได้เลยนะครับ ที่เป็นฟังก์ชันเพิ่มนะ x วิ่งจาก 1 ไป 3 เนี่ย y ก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ อย่างนี้นะครับ เปิดทั้งคู่นะครับโอเคเรียบร้อย ก็จบข้อ 4 โอเคครับ ก็แสดงว่าจบข้อนั้นข้อตามรูปแล้วนะดังนั้นมาดูข้อ 16 นะครับ จงพิจารณาว่าฟังก์ชันต่อไปนี้เป็นฟังก์ชันเพิ่มหรือฟังก์ชันลดบนเซตที่กำหนดให้ อันนี้เราก็วาดกราฟเอาก็แล้วกันนะครับ อย่างเช่นข้อ 1 นะ y เท่ากับ absolute x รูปแบบนี้ แล้วก็ ในข้อ 1 เนี่ยมันเป็น absolute 2x บวก 1 ถ้าเราดึง 2 ออกไปก็จะเป็น absolute x บวก1ส่วน2ซึ่งก็แสดงว่าเป็นการเลื่อนกราฟอันนี้ไปทางซ้าย1ส่วน2หน่วย แล้วก็ พุ่งเร็วขึ้นนะ เอา 2 คูณ งั้นรูปก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับ แบบนี้ อันนี้คือที่ลบ1ส่วน2ถ้า slow motion นิดนึงนะ ก็คือเดี๋ยวหนึ่งนะ ตอนแรก y เท่ากับ absolute x เนี่ย มันก็จะรูปประมาณนี้นะครับ อย่างนี้ แล้วก็พอ absolute x บวก1ส่วน2เนี่ย มันก็จะ เลื่อนไปทางซ้ายอย่างนี้นะครับ แล้วพอเราเอา 2 คูณเนี่ย มันก็จะพุ่งเร็วขึ้นแค่นั้นเองนะ มันก็เป็นรูปคล้ายๆอันเดิมนะครับ แต่ว่ามันจะพุ่งเร็วอย่างนี้นะครับ ผมก็เลยวาดอย่างนี้นะ <coughs> แล้วก็เอารูปนี้มาใส่ตรงนี้นะ นี่คือคำตอบของข้อแรกนะครับสำหรับกราฟ เราก็มาดูครับว่าตามกราฟเนี่ยเราก็จะเห็นแล้วว่ามันเป็นฟังก์ชันเพิ่มบนช่วงไหน ฟังก์ชันลดบนช่วงไหนนะครับ อันนี้เขาดูบนช่วงลบ1ส่วน2อ๋อนี่อันนี้พิมพ์ผิดนิดนึงนะครับ ขอโทษครับ อันนี้น่าจะเปิดนี้นะครับช่วงปิดลบ1ส่วน2เปิดที่ infinity ก็คือตรงนี้นะครับ ไปตรงนี้ x วิ่งอย่างนี้ y ก็วิ่งขึ้นวิ่งขึ้นอย่างนี้นะครับ ดังนั้นเป็นฟังก์ชันเพิ่ม เราก็ตอบว่าเป็นฟังก์ชันเพิ่มนะครับ ขอเขียนย่อๆนะครับ อย่างนี้แล้วกันนะ ว่าเป็นฟังก์ชันเพิ่มบนช่วงที่โจทย์ถามนะครับ ต่อไปมาดูข้อ 2 นะครับ ข้อ 2 y เท่ากับ ลบ x กำลัง2ลบ4นะครับ เหมือนเดิมนะ ก็เริ่มจาก y เท่ากับ ลบ x กำลัง2เนี่ย รูปมันเป็นอย่างนี้ พอ y เท่ากับ ลบ x กำลัง2ลบ4ก็คือเลื่อนกราฟลงมา 4 หน่วยนะครับ ดังนั้นรูปก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้ว่าคร่าวๆพอนะ เอาให้พอรู้ว่า มันเป็นเพิ่มลดที่ไหนนะ ผมไม่ใส่สเกลแล้วนะ ตรงนี้ก็คือลบ4นี่คือค่า y นะครับ เป็นลบ4ถ้าพิกัดก็คือ x 0 y ลบ4จุดยอดตรงนี้นะครับ โอเค เรียบร้อยได้รูปแล้ว เราก็ไปตอบคำถามได้แล้วนะครับ เขาให้ดูบนช่วงที่น้อยกว่าเท่ากับ0นะครับ ก็คือ x อยู่ตรงนี้นะครับงั้นเวลาอยู่บนช่วงนี้เนี่ย y มันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นอย่างนี้นะครับ อย่าลืมว่าเวลาดูว่าเพิ่มหรือลดนี่คือเราวิ่งจากซ้ายไปขวานะ ดังนั้นก็คือเราวิ่ง x อย่างนี้ แล้วก็ y ก็วิ่งขึ้นอย่างนี้นะครับ ดังนั้นเป็นฟังก์ชันเพิ่ม นะครับที่เราไม่พอมาดูหน้าถัดไปเลยนะ ข้อ 3 นะครับ y เท่ากับ x กำลัง3บวก2ก็เริ่มจาก y เท่ากับ x กำลัง3เนี่ยกราฟมันเป็นแบบนี้ นะครับ แล้วก็ y เท่ากับ x กำลัง3บวก2ก็คือการเลื่อนกราฟขึ้นไป 2 หน่วยนะครับนั้นกราฟก็จะเป็นประมาณนี้นะครับอย่างนี้ แล้วก็ดูบน r นะก็คือวิ่งจากอย่างเงี้ยนะครับ มันก็ขึ้นตลอดนะครับ ดังนั้นก็เป็นฟังก์ชันเพิ่ม ต่อไปข้อ 4 นะครับ อันนี้ข้อ 3 อันนี้ต่อไปข้อ 4 y เท่ากับ x กำลัง2ลบ 2x บวก 1 ทำเป็นกำลัง2สมบูรณ์นะครับ ก็คือ x ลบ 1ยกกำลัง2ซึ่งเป็นพาราโบลานะ ซึ่งถ้าเราวาด y เท่ากับ x กำลัง2มันรูปประมาณนี้นะครับ แล้วก็พอเราเลื่อนกราฟนะครับ ไป1ไปทางขวา 1 หน่วยนะ ก็จะเป็นของเราคือ y เท่ากับ x ลบ 1ยกกำลัง2เนี่ย รูปมันก็จะประมาณนี้นะครับอาจจะเบี้ยวหน่อยนะ แต่เอาแค่ให้รู้แล้วกันว่า มันเพิ่มที่ไหนลดที่ไหนนะครับ อันนี้ก็คือ x เป็น 1 y เป็น 0 ตามโจทย์นี้ให้ดูบนช่วงลบ1ถึง1นะครับ ลบ1ก็อยู่แถวนี้นะ ลบ1เขียนให้เต็มๆก่อนนะอย่างนี้ ลบ1ถึง1นะครับ x วิ่งอย่างนี้ y วิ่งอย่างนี้นะครับ ซึ่งเป็นฟังก์ชันลดนะครับ เราก็บอกว่าเป็นฟังก์ชันลดบนช่วงนี้นะ ก็เสร็จข้อ 4 นะครับ ต่อไปมาดูข้อ 17 นะครับ จงจับคู่สมการกับกราฟที่กำหนดให้ต่อไปนี้นะครับ เช่นข้อ 1 เนี่ย y เท่ากับ 5x บวก 3 มันเป็นกราฟเส้นตรงนะครับ เราก็สามารถโดยหา วาดกราฟโดยหาจุดตัดแกน x แกน y เอานะครับ ถ้า x เป็น 0 เนี่ย y เป็น 3 ถ้า y เป็น 0 ก็แก้สมการมานะครับ ได้ x เท่ากับลบ3ส่วน5นั้นกราฟก็จะเป็นประมาณนี้นะ x 0 y 3แล้วก็ x ลบ3ส่วน5ได้ y 0แล้วก็ลากเชื่อมนะครับ เป็นประมาณนี้ อันนี้วาดไม่สวยแต่ว่าเอาให้พอจับคู่ได้พอนะก็ไปหาสมการเส้นตรงนะครับ ซึ่งจะเห็นว่าอยู่ในข้อชอชิงตรงนี้นะครับ อันนี้ดังนั้นอันนี้จับคู่กับข้อ 1นะครับชอชิง เรียบร้อย ต่อไปมาดูข้อ 2 นะครับ ข้อ 2 นี่เราก็เห็นแล้วมันเป็น y เท่ากับ x กำลัง2บวก 4x บวก2ดังนั้นต้องจับคู่กับพาราโบลาแน่ๆแล้วมันก็จะมีให้เลือกคืออันนี้กับอันนี้นะครับที่เป็นพาราโบลา มี 2 อันนะครับว่าเราจะเอาพาราโบลาอันไหน ถ้าเกิดเราไม่อยากทำเยอะนะเราแค่หาจุดตัดแกน y เทียบกันก็ได้เนี่ยว่าอันไหนว่าถูกจุดตัดแกน y คือแทน x เป็น0ต้อง0 2นะซึ่งจะเห็นว่าอันนี้มัน0 6อันนี้มัน0 2เราก็รู้แล้วว่าข้อ 2 จับคู่กับกอไก่นะครับ2นี่นะครับอันนี้คือวิธีจับคู่แบบเร็วๆเนาะแต่ว่าถ้าอยากวาดเลยเนี่ยก็ไม่ได้ยากอะไรนะก็แค่ ทำกำลังสองสมบูรณ์นะครับ ก็คือ x บวก2ยกกำลังสอง x กำลังสองบวก 4x บวก4ลบ4บวก2ก็เป็นลบ2เราก็เลยรู้ว่า มันเป็นพาราโบลาที่มีจุดยอดเป็นลบ2ลบ2แถวนี้นะครับ แล้วก็ ที่เหลือก็นั่นแหละ วาดไปตามปกตินะครับอาจจะเป็นรูปอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็พวกจุดตัดแกน x แกน y ก็ไปแก้สมการเอาก็ได้นะครับตะกี้เราแก้แล้วนะว่าจุดตัดแกน y ตรงนี้ก็คือแทน x เป็น0ได้ออกมาเป็น2นะครับดังนั้นรูปเพิ่มเติมก็อย่างนี้ก็ได้นะแค่นี้ก็เพียงพอแล้วล่ะที่เราจะจับคู่นี้นะเนี่ยลบ2ลบ2ก็แถวนี้นะ แล้วก็อันนี้ซึ่งจุดเป็นจุดตัดแกน y คือ0 2เนี่ยนะครับส่วนอันนี้ไม่ใช่เนาะจุดยอดก็ผิดนะจุดตัดแกน y ก็ผิดไม่เอาอยู่แล้วแล้วก็กราฟอื่นๆไม่ใช่พาราโบลานะครับโอเคต่อไปมาดูข้อ3นะครับข้อ3ก็พาราโบลาอีกแล้วมันมีเหลืออยู่อันเดียวแล้วที่ให้จับคู่เนาะดังนั้นเราก็เห็นชัดเจนว่า อันเนี้ย คืออันที่เหลือนะครับคือข้อ3ซึ่งจับคู่กับงองูนะครับ คราวนี้เหมือนเดิมสมมุติว่าเราอยากวาดให้มันครบไปเลยนะก็คือทำกำลังสองสมบูรณ์นะครับข้อ 3 y กำลังสองy เท่ากับ x กำลังสองลบ 4x บวก6ทำกำลังสองสมบูรณ์นะครับ x กำลังสองลบ 4x บวก4ลบ4บวก6ก็เป็นบวก2ดังนั้นจุดยอดของมันคือจุด2 2นะครับ ก็จะอยู่แถวนี้ จุด2 2แล้วก็ ขึ้นไปอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ถ้าหาจุดตัดแกน y ก็แทน x เป็น0ก็เลยได้ y เป็น6นะครับเนี่ยแทน x เป็น0นะก็ออกมา y ได้เป็น6ดังนั้นเราก็เลยจับคู่กับตรงนี้ได้จริงๆนะเนี่ยตรงนี้จุดยอดประมาณแถว2 2นั่นแหละนะ แล้วก็จุดตัดแกน y 0 6นะ ก็เสร็จข้อ3นะครับต่อไปมาดูข้อ4 y เท่ากับ absolute 2x บวก1ลบ3กราฟ absolute มันก็ประมาณนี้นะครับที่เราจำได้มันก็จะมีข้อนี้ กับข้อนี้ที่เป็นกราฟ absolute อ่ะ เราก็มาดูว่าจริงๆมันข้อไหนกันแน่ เช่นนะอาจจะหาจุดตัดแกน y เทียบกันก็ได้เนี่ยอันนี้มัน0 4อันนี้อ่ะ เป็น0ลบ2นะครับ เนี่ยนะ 0ลบ2อันนี้ลองแทน x เป็น0ดูก็จะเห็นว่าออกมาเป็นลบ2เราก็รู้ว่าข้อ4จับคู่กับขอไข่นะครับ แต่คราวนี้สมมติอยากวาดให้เสร็จไปเลยนะเดี๋ยววาดให้ดูก่อนนะข้อ4 y เท่ากับ absolute 2x บวก1ลบ3นะครับ ก็เริ่มจาก y เท่ากับ absolute x รูปหน้าตาประมาณนี้ ส่วนอันนี้ก็คือผมดึง2ออกมานะครับ ดังนั้นก็คือ จากตรงนี้ก่อนนะ มันเลื่อนกราฟไปทางซ้าย1ส่วน2จากนั้นก็กราฟพุ่งเร็วขึ้น แล้วก็เลื่อนลงมา3หน่วยนะครับ ดังนั้นก็ อย่างนี้ก่อน ตรงนี้ลบ1ส่วน2จากนั้นพุ่งเร็วขึ้นก็อย่างนี้นะครับลบ1ส่วน2ที่เดิมอยู่ดี จากนั้นลบ3ก็เลื่อนลงมา3หน่วยนะครับ มันก็เลยเป็นรูปนี้ นะครับ ซึ่ง เราก็มาดูอย่างรูปนี้จุดยอดก็ไม่ใช่นะครับเนี่ย เราจุดยอดมันต้องอยู่ quadrant 4ตรงนี้ อันนี้จุดยอดใช่นะครับ อยู่ quadrant 4แล้วก็จุดตัดแกน y นะครับ เราก็แค่แทน x เป็น0นี้นะครับ แทน x เป็น0ตรงนี้ออกมาเป็น1 1ลบ3เป็นลบ2ดังนั้นจุดอ้าวเดี๋ยวนะ ผมวาด ผิดเองนะ ผมลืมใส่แกน y เข้าไปเนาะ ขอวาดใหม่นะครับ ขอโทษ ลบ1ส่วน2กับลบ3นะครับ อยู่แถวนี้ แล้วก็ตัดแกน y ตรงนี้นะครับ ปึ้งโอ้อันนี้ผมไม่ได้วาดตามสเกลนะครับ แต่ว่าจุดตัดแกน y ตรงนี้คือถ้าตาม ที่เราแก้สมการคือ0ลบ2นะดังนั้นรูปนี้ไม่ใช่แน่นอนนะครับ แล้วก็ เลยเอารูปนี้นะครับ เพราะว่าจุดยอดก็ใช่ แล้วก็จุดตัดแกน y ก็ใช่ อันนี้เขาวาดสวยกว่าเพราะว่าเขาใส่สเกลแล้วนะ ผมไม่ได้ใช้ไม้บรรทัด เอาแค่ พิกัดตรงนี้เป็นตัวบอกแล้วกันนะครับ ก็จบข้อ 4 ครับ ต่อไปมาดูข้อ 5 นะครับ y เท่ากับ absolute 3x ลบ3บวก1อ่ะพอมันมี absolute เนี่ยเราก็รู้แล้วกราฟมันก็จะเป็นแนวๆนี้นะครับ แล้วมันเหลือข้อเดียวให้เลือกก็คือข้อจอจานนะครับ ที่มันเป็นแนวๆอย่างนี้นะครับ ดังนั้นเราก็เลยรู้ว่าข้อ 5 จับคู่กับจอจานนะครับ แบบนี้ ถ้าไม่มีเวลาแล้วเนี่ยเราก็เห็นแล้วมันเหลืออันเดียวแล้วเนาะ y เท่ากับไอ้1ส่วน x บวก2นะเราก็จับคู่กับอันที่เหลือได้เลยนะครับ คือคอควายนะครับ ข้อ 6 คอควายแต่สมมุติละกันเวลาเหลือแล้วก็เราอยากทำแสดงวิธีทำให้ครบอะไรเงี้ยนะครับ แต่ถ้ามันเป็นพวกข้อสอบแข่งขันเงี้ยมันเป็น ช้อยอยู่แล้วก็รีบทำให้เสร็จจะได้ไปทำข้ออื่นต่อนะครับ แต่อันนี้เรามีเวลาเหลือนะเป็นทำแบบฝึกหัดอยู่แล้ว เราก็ทำให้มัน ครบไปเลยนะ ข้อ 5 มาดู y เท่ากับ absolute 3x ลบ3บวก1นะครับ ว่ากราฟมันจะเป็นแบบไหน ซึ่งดึง 3 ออกมาก็เหลือ absolute x ลบ1บวก1นะครับ มันก็คือการเริ่มจากกราฟ y เท่ากับ absolute x ซึ่งรูปประมาณนี้นะครับ แล้วจากนั้นเนี่ยก็คือเลื่อนไปทางขวา 1 หน่วย แล้วก็ กราฟพุ่งเร็วขึ้นนะครับ เพราะเอาคูณ 3 แล้วก็จากนั้นก็เลื่อนขึ้นไป 1 หน่วย ดังนั้นรูปก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ตอนแรกเลื่อนไปทางขวา 1 หน่วยนะครับ ต่อมาก็พุ่งเร็วขึ้นนะครับ ก็คือถ้าวาดที่เดียวกันคือพุ่งเร็วขึ้นคืออย่างเงี้ยนะครับ เพราะมันคูณ 3 แล้วก็ต่อมาก็เลื่อนขึ้นไป 1 มันก็จะเป็นรูปนี้นะครับ แล้วก็พุ่งเร็วๆนะครับ ปึ้งนี้นะครับ เสร็จละนี่คือกราฟข้อ 5 นะครับ ส่วนจุดตัดแกน y นะครับ ก็แทน x เป็น 0 ในนี้นะครับ หรือในนี้ก็ได้นะ พอแทน x เป็น 0 หาออกมานี่ตอบ 3 บวก 1 ก็เป็น 4 แบบนี้นะครับ เราก็จะได้กราฟคร่าวๆของข้อ 5 มาแล้ว เราก็จะเห็นว่ามันก็ตรงกับจอจานนะครับ แบบรูปที่เขาวาดสวยกว่านะ แต่พวกพิกัดเนี่ยเราถูกอยู่แล้วนะ อันนี้ 1 1 เนี่ยเห็นไหมนี่ 1 1 นะครับ มันก็มาเจอกันตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ 0 4 นะครับ มาตรงกัน ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับข้อ 5 ต่อไปข้อ 6 เวลายังเหลือ y เท่ากับ 1 ส่วน x บวก 2 ทำไมเป็นรูปนี้นะครับ เราก็ไปนึกถึง y เท่ากับ 1 ส่วน x เนี่ยกราฟมันอย่างนี้นะครับ พอ y เท่ากับ 1 ส่วน x บวก 2 เนี่ย มันก็คือเลื่อนไปทางซ้าย 2 หน่วยนะ ดังนั้นก็เลยเป็นแบบนี้ คือตอนแรกเนี่ยกราฟมันจะเข้าใกล้แกน y ตรงนี้เนาะ แต่ว่ามันเลื่อนไป 2 หน่วยนะครับงั้นแกนตรงนี้มันที่กราฟจะเข้าใกล้มันเลื่อนมาอีก 2 หน่วย คือตรงนี้ x เป็นลบ2แล้วก็กราฟมันก็จะเป็นรูปประมาณนี้ แล้วก็อย่างนี้นะครับ ก็เสร็จละลองไปเทียบดูนะเนี่ย ก็ เป็นแบบนี้นะครับ จะเห็นว่าตรงนี้คือลบ2นะครับ แล้วก็กราฟมันก็จะเข้าใกล้เส้นตรง x เท่ากับลบ2ก็จะเสร็จข้อ 6 นะครับ สำหรับคลิปถัดไปก็ผมก็จะเฉลยแบบฝึกหัดท้ายบทข้อ 18-20 นะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ